ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กำลังติดตามเพจของหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้มาที่พัทยากลางครับ จังหวัดชลบุรี ที่ร้าน ยู เค พัทยาครับ เป็นร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับ ซอยบัวขาวพัทยากลางนะครับ ก็มีผู้คนหลั่งไหลนะครับ มารอหมอปุญตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามกันครับว่าทุกคนมาจากที่ไหนกันบ้าง
ครับ ขออนุญาตสอบถามครับผมมาจากที่ไหนครับ
นะครับ
มาจากพัทยาใต้
พัทยาเคยเคยสักไปหรือยังครับ
เคยค่ะ
เออกับกับหมอปุญนี่เนาะ
ไม่ใช่
อ๋อขอโทษที ติดตามหมอมานานหรือยังครับ
มาเพิ่งรู้จักกับเพื่อน
อ๋อเพื่อนแนะนำเหรอครับ
กำลัง ใช่
หมายถึงเพื่อนเคยมาสักแล้ว
น่าจะเคย เพราะว่าเนี่ยเขากำลังมาอยู่
อ๋อ เขาไปบอกว่ายังไงครับ
บอกว่าหมอปูนจะมาสักที่นี่ สักแล้วดีนะอะไรประมาณนี้
อ๋อ
แล้วก็เลยอยาก <chuckles>
ก็เลยชวนเพื่อนมาด้วย
ชวนได้เลยชวนน้องเขามาอยู่
โอเคครับขอบคุณครับอ่าท่านนี้ครับมาจากที่ไหนครับผม
<chuckles>
พัทยาค่ะ
รู้จักเพจหมอปุญได้ยังไงครับ
เพื่อนแนะนำมาค่ะ
เพื่อนแนะนำ
ค่ะ เพื่อนแนะนำมาพี่ก็เลย
เพื่อนบอกยังไงฮะ
ก็บอกว่าสักแล้วโอเค การงาน อะไรอย่างเงี้ย ดีขึ้นค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็เลยมาตัดสินใจมาชวนเพื่อนมา
ค่ะ
มาด้วยกันโอเคครับ
มาด้วยกันค่ะ
จากที่ไหนครับผม
พัทยาค่ะ
พัทยาเคยสักหรือยังเอ่ย
อ่ะ ยังไม่เคยสักลายมือค่ะ
ยัง ติดตาม
จากเพจ
อ่า
แล้วก็มีน้องสาวเขาไปสักที่เพชรบุรีอะค่ะ
จากเพจ
แล้วเขาก็เลยแนะนำว่าให้ลองติดตามในเพจดู
อ๋อ
เพราะว่าจะมีสัญจร
ก็ ศึกษาอยู่ชักสัก ระยะหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจมา แล้วแล้วเหตุผลอะไรครับถึงตัดสินใจมาที่นี่อ่ะมาสักกับหมอ
อา เพราะว่าเห็นน้องสาวสัก
พัฒนาแบบเหมือนเขาดีขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ๆใช่ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากๆครับ อ่าสามท่านนี้ครับผมเห็นตั้งแต่เช้าแล้วนะท่านนี้ก่อนครับมาจากไหนครับ
อ่าจากพัทยาซอยเนินค่ะ
เหมือนกันใช่ไหมครับมาด้วยกัน
มาด้วยกันค่ะ แล้วก็ติดตามทาง ยูทูบ ด้วย แล้วก็เจ้าของร้านนี่เขาแนะนำด้วยค่ะ
ยูทูบ อ๋อโอเค
อ่าพี่พี่เขาแนะนำมาพลาดโอกาสไปหลายรอบแล้ว รอบนี้โชคดีมาก
โอเคครับมามาที่นี่ก็น่าจะครั้งที่สามนี่จะสี่แล้วเนี่ย
ค่ะแต่ว่าพลาดโอกาสตลอดครั้งนี้โชคดีมากเลยได้มาเจอหมอ
ครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผม อ่าเมื่อกี้เห็นพูดว่าติดตามมาได้สักพักแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ ใครแนะนำครับหรือว่า
เอ่อ ไม่แน่ใจค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็คือ
ปีที่แล้วเลย
ใช่ค่ะ ติดตามมาหลายครั้งแล้วจะสัก ก็ไม่ได้สัก พอดี มี
อยู่แถวนี้เหรอครับ
อยู่แถวนี้ค่ะ เป็นคนที่เนี่ย
อืม โอเคครับ แล้ว ยังไงถึงถึงแบบเหมือนเลือกที่จะเป็นหมอปุญอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ ก็ไม่รู้อะ เวลา มัน มองแล้วแบบถูกชะตาเนาะก็มีหลายๆไอ้นั่นอยู่แต่ว่าเรามองได้สิเออดูสิดูอะไรหลายๆอย่างมันก็มองแล้วว่ารู้สึกดีอะ
โอเคครับ แล้วเจอกันครับ
อืม
ก็เช่นเคยนะครับ หมอปุญก็มีการลงตารางสัญจรไว้ทางหน้าเพจนะครับ การที่มีคนมานั่งรอนะครับ ไม่ได้มีการนัดหมายอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นการอัปเดตตารางสัญจรทั่วไปตามปกตินะครับ คนที่มาก็เกิดจากการ ติดตาม เกิดจากการดูรีวิวนะครับ หรือเกิดจากการชอบและศรัทธานะครับ ในตัวของหมอปุญเองนะครับ จึงตัดสินใจนะครับที่จะมาสักที่จะมานั่งรอทุกๆครั้งนะครับ ทุกๆร้าน ทุกๆกิจการที่เราไปนะครับ เป็นการไป เปิดบารมีที่นั่นด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ได้มีชาวต่างชาตินะครับ มา เหมือนจะเรียกว่าสังเกตการณ์เลยก็ได้ครับ ค่ะ เขามาเหมือน มาดูว่าอะไรเป็นยังไง เขาก็นั่งดูครับ เขานั่งดูลักษณะเหมือนกันเราทำนายดวงหรือว่าการสักของของหมอปุญครับ ก็ตัดสินใจครับ สักลายมือกับหมอปุญไปวันนี้นะครับ ก็ได้มีการเปิดดวง ได้มีการอธิบายนะครับ โดยการ พูดคุยภาษาอังกฤษโดยก็มีความช่วยเหลือจากลูกศิษย์นี่นะครับ ในการแปลภาษาให้นะครับ โดยการเสริมดวงอะไรยังไงนะครับ เมื่อเลื่อมใสนะครับ กับพระพุทธศาสนาของศาสนาพุทธแล้วนะครับ ถึงจะเป็นคริสต์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เขามีความศรัทธานะครับ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับครูบาอาจารย์นะครับ เชื่อมั่นนะครับ เขาก็ตัดสินใจสักนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ กับชาวต่างชาติผู้ชายคนนี้นะครับ ครับผมหมอปุญนะครับ สักลายมือเศรษฐีพลิกดวงพลิกชะตานะครับ ช่วยเหลือด้วยใจด้วยบริสุทธิ์นะครับ เพื่อนมนุษย์มามากกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ ใครเจอเราถือว่ามีความโชคดีครับ จิตใจอยากให้ทุกคนที่เข้ามาล้วนมีปัญหาครับ เราทำให้คุณยิ้มได้ชีวิตคุณเปลี่ยนเราก็โคตรมีความสุข มีบางคนถามครับ ทำไมหมอปุญถึงไม่คิดค่าครูที่ราคาสูง ที่ราคาแพงๆ ตอบจากใจหมอปุญจริงๆเลยครับ ตอบเลยเราทำไม่ลงช่วยเหลือคนค่าครูเท่านี้ หนึ่งพัน บาท รวมดูดวงให้ด้วย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม สักครั้งเดียวถือว่าจบ ไม่ใช่เน้นในเรื่องของ ธุรกิจ วิชาที่ครูบาอาจารย์มาจากข้างในล้วนๆ สั่งกำหนดให้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ด้วยใจอันบริสุทธิ์จริงๆครับ วันนี้คุณได้เจอกับคลิปนี้หรือได้ ติดตามเพจของพวกเราศึกษาได้ครับ ศึกษาได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ห้า ปีแรก ที่ทางหมอปุญได้สักลายมือเศรษฐีเพื่อแก้ดวงแก้ชะตาให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกท่าน วันนี้เราพบเจอกันแล้ว ถือว่าเราเคยช่วยเหลือกันมา ดูแล้วนะครับ หากชอบนะครับ ทุกคนสามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแชร์คลิปนี้นะครับ ให้กับทุกคนที่ยังไม่เคยได้รู้จักกับเพจหมอปุญได้รู้จักนะครับ เราได้ร่วมเป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับ เพื่อให้ได้ช่วยเหลือผู้คนเป็นสะพานบุญนะครับ และทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับความศรัทธาจริงๆนะครับ หากศรัทธาแล้วนะครับ ติดตามได้นะครับ พวกเราไปไหนอะไรยังไงลงไว้ที่หน้าเพจแล้วเรียบร้อยนะครับ และคลิปนี้นะครับ ทุกๆคลิปเลยนะครับ เป็นคลิปที่มีความเชื่อนะครับ ขอให้ทุกคนใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ขอ ขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ